ฮาลาลร้านเด็ด by ตราแม่ครัว ร้านอาหารฮาลาลปักษ์ใต้วิภาวดี 5 กับเมนู ผัดพริกแกงใต้เนื้อตุ๋นและผัดกะเพราเนื้อสไลด์
สลามอะลัยกุมค่ะชื่อวานะคะ เป็นลูกสาวของเจ้าของร้านฮาลาลปักษ์ใต้วิภาวดีซอย 5 ค่ะ วันนี้ทางร้านมีเมนูมานำเสนอเป็นข้าวราดผัดพริกแกงใต้เนื้อตุ๋นแล้วก็เป็นกะเพราเนื้อสไลด์ค่ะ
ร้านอาหารรสมือปักษ์ใต้ใจกลางวิภาวดีรังสิตจะน่าทานขนาดไหนมาเริ่มด้วยเมนูพริกแกงใต้เนื้อตุ๋นใส่กระเทียมพริกแกงลงไปผัดให้หอม จากนั้นใส่ซอสหอยนางรมตามแม่ครัว ใส่ผักกับเนื้อตุ๋นลงไปคั่วสักนิดนึง ตามด้วยเหยาะซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทอง โรยใบมะกรูดเพิ่มสีสัน เมื่อผัดเสร็จแล้วหน้าตาอาหารจะออกมาน่าทานแบบนี้เลยบอกเลยว่าเนื้อตุ๋นนี่คือเด้งได้ใจมาก ถัดมากับเมนูผัดกะเพราเนื้อสไลด์ เริ่มด้วยผัดพริกกระเทียม ใส่ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว และซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง ตามด้วยใส่เนื้อสไลด์ชิ้นหนาๆ และพริกหยวกนะครับ โรยใบกะเพราผัดจนเข้ากัน จัดจานพร้อมเสิร์ฟ บอกเลยว่าคอรักกะเพราเนี่ยต้องถูกอกถูกใจแน่นอน และนอกจากนี้ยังมีเมนูข้าวหมกไก่ทอด ข้าวหมกเนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวรวม ข้าวซอยไก่ และเมนูกับข้าวอีกหลากหลายกับร้านอาหารฮาลาลปักษ์ใต้วิภาวดี 5 นี่คืออีกหนึ่งพิกัดที่เราขอแนะนำเลยว่าอร่อยคุ้มทุกเมนูจริงๆ ใครที่ผ่านมาแถววิภาวดีซอย 5 อย่าลืมแวะมากันนะครับ ร้านเปิดตั้งแต่ 6:30 นถึงบ่าย 2:30 นหยุดทุกวันเสาร์อาทิตย์ สนับสนุนโดยตราแม่ครัว